อัดยัง
แล้ว
วันนี้ เป็นวันสงกรานต์
ถึงแล้วเหรอ
ยังหนูยังทำงานอยู่เลย
เอา
พรุ่งนี้ก็ทำงานร้องไห้แล้ว
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาถ่ายรายการ
หนูเปิดกล่องกับลูกนก
หนูเปิดกล่องกับลูกนก
ทำไมเสื้อลายดอก
วันนี้
หัวเราะ เล่นเองขำเองเลย
โม
ทำไมแบนขาวขึ้น
อาบน้ำแล้วครับ
ยอมอาบด้วยเหรอ
ใช่ครับ
นี่นะคะตรงนี้นะคะมันมีรอยใช่ฉีกนะคะถามหนูฉีกไหม
ไม่
หนูใช่อะไรแกะข้างล่าง
ทำไมไม่ฉีก
แล้วกล่องในวันนี้ก็คือ
น้อยไซก็ไปหลอกดาว
ดูดูข้างๆนะคะ
หนีพี่แว่นแล้วก็ตุย
แต่ไซส์ไซส์ดูไซส์นะคะ ดีใช่ไหมครับ
ก็ยังดีกว่ารอบอื่น
เราต้อง ต้องแกะแมว ช่วยด้วย
เนิบ
โอ้ไม่เฟี้ยวเลย
สงกรานต์แบนจะไปไหน
ไปเที่ยวกับทาส
ถ้าอ้วนบอก
นอน
หน้าแบน
ทำไมนอน
นอน
เหนื่อยนอน งานเยอะ ก่อนอื่นก็จะต้องมี
ขอบคุณที่ช้อปปิ้ง
ขอบคุณที่ช้อปปิ้งกับหนูดู แล้วก็มีแผ่นเพลงแล้วดูเธอแปะ
อืม
ดูนะคะ
อืม
ดูสิ่งที่เขาทำกับซันโซนะคะ
อืม
ดูดูตาซันโซที่โผล่มาหนึ่งข้าง
อืม
ไม่พอใจ อันนี้ Soundtrack ของอนิเมะซีโร่อิน มีสองแผ่น
อืม
เพราะว่า มีหนูมีเยอะหนูมี ห้าสิบกว่าเพลง แล้วต้องมี ขนกา หรือขนลูกนกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะดำเหมือนกัน
อืม
แก ตอนนี้เราเราได้เห็นหน้า ซันโซชัดๆแล้ว
ลอย
แล้วก็แกะดูในกล่องนะครับ ก็เป็นดำๆก็มีสองแผ่น มีแผ่น แผ่นเหลืองกับแผ่นขาว
เงินกับทองไม่ใช่หรอ
อ๋อเหรอ
เอา
แล้วก็มี ที่เหมือนจะเป็นเล่มแต่ที่แกะไม่ออกรอแป๊บหนึ่ง
ไม่แกะครับ
ลูกนก
ไม่เป็นลูกนกครับ
แกะออกมา ก็มี list เพลงมีอีกทำไมเนี่ยข้างหลังก็มี แล้วก็ อ่า ในนี้มันจะมีเพลงเปิดกับเพลงปิด
อืม
ด้วยแต่ก็จะเป็นไซส์แค่ ยาวแค่ที่ฉายในอนิเมะจะไม่ได้มีเต็มเพลงก็มีเนื้อเพลงมาให้
อืม
แล้วก็มีทีมงานนักดนตรี แล้วก็มี คนคนแต่งเพลงได้เขียนว่า
หนูหิวข้าว
ไม่ใช่
อ้าว
หนูพยายามแต่งเพลง เพลงให้มันเข้ากับ ธีมของเรื่องดูอะไรประมาณนี้ขี้เกียจอ่าน
อืม
เมื่อกี้เสียงอะไร
อืม
เสียงอะไร
แบน อืม
เนี่ยไอไอแผ่นที่มาข้างๆไม่อยากให้หายนะครับเก็บอย่างนี้นะครับ
อืม
หนูหนูได้มาจากตอนหนูซื้อแผ่นมือสองที่ญี่ปุ่นแล้วก็หนีไปงี้ทุกแผ่นเลย ต่อไป Official Fan Book ตกลงจะ Official หรือจะแฟน ถาม แต่ไม่เป็นไรครับพี่แวนโลค่ะ
อืม
ดูดูปกติกันแล้วดูทำไมน้องแหวงอะ อ๋อน้องอยู่นี่ไม่แหวง
นะ
หิว
น้องไม่แหวง มีอะไรเนี่ย ตอบแบบสอบถาม ส่งไปรษณีย์กูจะส่งยังไงกูอยู่ไทย จะลดรับ ลายเซ็นคนเขียน
เอาไหม
ฉันจะส่งยังไง
ฝากเพื่อนส่ง
ไม่เป็นไรขอบคุณ ขี้เกียจ อ่านี่ครับ โฮเกงเขียว อ่าแล้วก็มี
Concept art ดู
concept art มีโคริวด้วย
อืม ไหน
concept มีโคริว มีมีหมามีบุหรี่
อะไรเนี่ย
มีปืนกับบุหรี่ แล้วไหนพัดกระดาษทำไมไม่มีพัดกระดาษครับ
หน้าอื่นมั้ง
ดู ไม่มีชื่อชุด
ไม่รู้เจ้าอ้วนจะเปิดอยากรู้หน้าไหนบ้างที่สุด
มีโกโจขายผลไม้ บุหรี่ โอเคพวกเรา เราค่ะดูก็ดูเขาสิคะเขา
มีร่างโยไคด้วย
โลค่ะ โลค่ะ
ทำไมมีร่างขายแอปเปิลนะ
ไม่ขายครับ
เอา
พี่แวนไม่มีอาวุธเนี่ยแล้วเขาว่าอะไรครับ
คิว
โหลด
เป็นคนที่ไม่มีอาวุธเลยดูเป็นคนที่มี prop เยอะกว่าชาวบ้านครับแล้วนี่อะไรแล้วครับ สายสะพายนางงามใช่ไหมครับ
ผมเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนครับ
นี่นะครับ เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน
ไปซูมไหม
ดูทำดูดูมีหน้านี้ หน้าหน้าตาจุด
มองไม่ค่อยเห็นในนี้เท่าไหร่
ถั่วอ๋อแล้วก็ต้องมี
แสงสะท้อน
ปีศาจถั่ว หน้าตาหน้าตีมา
เอเซลหน้าตีอยู่แล้วนี่
โนกรุ๊ป เอ บี ดู
ไม่เชื่อ
โนกรุ๊ป เอ บี มันไปตีกับพี่แว่นมา การโตและอาจารย์ถั่ว
อืม
ตัวใหญ่ ล่ำบึก
ทำไมมีเสื้อตัวข้างในของอาจารย์ถั่วด้วย เหม็นเหม็นเหลือเกิน
อุโค อุโคคุ
เหม็นมาก
เฮ้ย พระจันทร์กับ
เหม็นความรัก
ต้อง ความมืดกับแสงสว่างไงเดิม
แล้วหนูพอดูดีๆนะแบบไอ้ชื่อตัวละครมันจะมีแบบเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วดูโอโคคุนะคะ
ดำ
ดำ
อืม ในจอมองไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่
ฮู
ฮ่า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 
ทาคุโระเดิม คนพรีโยไคกับคนน้องโยไค
อืม
ก็จะมีฉาก มีฉากมีฉากฉากห้อง ห้องมีเจนอีมีมีตุย
ตุย
ตุย ในฉากต่างๆฉากคฤหาสน์ในอุราไซยังมีเบอร์
อืม
ใช่ครับ นิวมี
อะไร
นิวมีนิวมีฉากฉากสวรรค์
อืม
ฉากสวรรค์ที่มีเจ้าแม่มานั่งตอนตอนจบนู่นนะ
อืม
ฉากคามิสามะก็มีพี่ตั้งบางทีพี่ก็ตั้งใจมาก ก็มีคอมเมนต์จากผู้กำกับในตอนต่างๆ เครียด
ยิ้มหวาน
ทำไมพี่ถึงเลือกรูปยิ้มมานมา
ตลกดี
แล้วเธอดูเธอเลือกรูปพี่แว่นอยู่ไข่เดี๋ยวดู
ไหน หล่อค่ะ
ก็คูลแล้วค่ะ ไปขี้ไป
แล้วหล่อไหม
โลค่ะ ตอนก่อนอนิเมะฉายทำไมเขาไม่ตาเขียวข้างหนึ่งเหลืองข้างหนึ่งไม่พอใจ
ปัจจุบัน
พอพอดูอนิเมะแล้วค่ะ
อืม
โลค่ะให้อภัย
หนูไปแต่งใน Photoshop แทน
ใน ในฉากฉากตอนจบพี่แว่นในฉากฉากนี้ดูคือโลมาก โล
อืม
มาก ขอบขอบคุณพี่ถั่วที่ตบพี่ถั่ว
อืม
ขอบคุณพี่แว่นที่ตบพี่ถั่วก็มีสัมภาษณ์นักพากย์สัมภาษณ์ยาวมาก มีสัมภาษณ์พี่ถั่วด้วย
อืม
ทำไมสัมภาษณ์พี่ถั่วคนเดียวถึงยาว สัมภาษณ์ผู้กำกับ สัมภาษณ์กำกับเสียงกำกับเสียงนี่คนเดิมตั้งแต่ภาคแรก
เฮล แฮ่แฮ่แฮ่
แค่อยากให้ดูรูปซากุระเฉยๆพวกกาวดีดูดูน้องด้วย
อิ๋ว
น้องนั่นล่ะ น้องเป็นขวัญใจของทุกคน
ไม่ใช่ตุยเหรอ
ตุย ก็มีภาพละว้ายรอค่ะ รอค่ะ โนค่ะ เอาหนูไปทอดเลยค่ะทอดหนูเลยค่ะ เควิโช
กู
ตัวจีปี
ด <laughs> กูด
จีบีดอก ไอ ของดองกี้ที่ทุกมีแต่คนสาบ
ทำไมอ่ะ
ก็เธอดูเขาวาดอุโคคุออกมา พี่ทำอะไรลงไป เออแต่จีบีมันมีจีบีโยไคด้วยนะแต่
เป็นความลับเหรอ
ในนี้ไม่มี
โอ้
ในนี้ไม่มีแต่หนูสั่งกูดมาแล้วนะ
รู้ว่าแล้วมาตอนไหน
จำไม่ได้
โอ้
โน
สั่งกูดเยอะๆนะครับ
หนูแนะนำหนังสือการ์ตูนเดิม ทำแบบสอบถามเด้อส่งถึงสามสิบมิถุนาเดิม แต่ว่าได้ลายเซ็นห้าเอาไว้ขายต่อนะเดิมอันนี้ก็มี รู้รู้ไหมรู้ไหมเล่มนี้ดียังไง
ยังไง
พี่แว่นโหล
โอ้ย
โหลไปละ
อืม
โหลใช่ไหมล่ะ
มีอะไรอยากพูดคุณดูไหม
โหลค่ะอนิเมะไซยูกินะคะจบจบแล้วนะคะแต่ว่าไปดูใน อ่ามิวไทยแลนด์ได้เหมือนเดิม ทำไมนายไม่รู้จักแปลให้มันดีๆ
อืม
ดูดูมิวไอ้มิวเอเชียเป็นซับอังกฤษ
อืม
ไม่ว่าเขาจะแปลผิดยังไงพี่แวนก็โหลค่ะ
เราแบนเหรอ
ไม่โหล เป็นลูกนก
บังบิน ตุย
ตัวนะครับ
ตุย
เอาคนถ่ายมีอะไรจะบอกคนดูไหม
ไม่มี
โอ้
ร้อน
ร้อนคืออะไร
อากาศร้อน
หนูมีจะบอกอีกก็คือ
อะไร
วันนี้ เป็นวันสงกรานต์
กดหยุดอัดตรงนี้ดีไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งหยุดนะดู แบนมีอะไรจะบอกคนดูไหม
แม่เป็นนกดี
ลูกนก เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
น่าจะพวกกูที่จองไว้น่าจะทยอยส่งอ้อเดี๋ยวต้นเดือนน่าจะมีสักกล่องหนึ่งมั้ง จำไม่ได้สั่งเยอะจนจำไม่ได้ จำจำได้ทีตอนไต่ตอนยอดบัตรเครดิตมาแล้วก็ ช็อก <laughs> ถ้าชอบคลิปหนูก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด หัวลูกนก
อืม
ไม่ใช่หรอก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบายแบนบายบายเด้บายบาย
ไม่มี
ลูกนก บ๊ายบาย